สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel ผ่านรายการคนทำงาน เอช อาร์ กับสิทธิประกันสังคม ไม่มีทายาทลำดับที่หนึ่งลำดับที่สอง ใครได้รับเงินกรณีชราภาพ เงินชราภาพสามารถโอนให้คนอื่นได้ใช่หรือไม่ หากว่าด้วยเรื่องของเงินชราภาพประกันสังคม ผู้ประกันตนหลายคนหลายท่าน ก็ย่อมให้ความสนใจ เพราะว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนทำงาน ของคนประกันสังคม กันนั่นเองนะครับ ซึ่งหากส่งเงินสมทบมาตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เดือนแรกนะครับตั้งแต่เดือน ธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดเป็นต้นไป ผู้ประกันตนจะได้รับเงินคืนทุกบาททุกสตางค์ หากผู้ประกันตนส่งเงินสมทบเข้ากองทุน เป็นงวดที่หนึ่ง เดือนธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดเป็นต้นไป จะได้รับเงินชราภาพเมื่อผู้ประกันตนมีอายุครบห้าสิบห้าปีบริบูรณ์ และเมื่อความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงสองเกณฑ์เงื่อนไขเท่านั้น หากส่งเงินสมทบมาแล้วไม่เกินสิบสองงวด ติดต่อกันก็ตามไม่ติดต่อกันก็ตาม ผู้ประกันตนจะได้รับเงินชราภาพส่วนของผู้ประกันตนคืน ส่วนเดียวเท่านั้น บริษัทสำนักงานประกันสังคม จะไม่คืนเงินที่บริษัทสมทบให้ ถึงแม้ว่านายจ้างจะส่งเงินสมทบให้ตามกฎหมายก็ตาม ผู้ประกันตนจะได้รับเงินชราภาพคืนเป็นเงินบำเหน็จเฉพาะส่วนของผู้ประกันตน แต่ถ้าหากว่า ผู้ประกันตนส่งเงินสมทบ ไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบงวด ผู้ประกันตนจะได้รับเงินเป็นเงินบำเหน็จเงินก้อนคืนทุกบาททุกสตางค์เช่นกัน แต่กรณีนี้ ผู้ประกันตนที่ส่งเงินสมทบ ไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบงวดผู้ประกันตนจะได้รับเงินเป็นเงินบำเหน็จชราภาพ สามส่วนด้วยกัน ซึ่งก็ได้แก่ส่วนที่หนึ่งที่ผู้ประกันตนจะได้รับเงินกรณีชราภาพเป็นเงินบำเหน็จ ได้แก่ ส่วนเงินสมทบของผู้ประกันตนที่สะสมทุกๆเดือน เป็นส่วนที่หนึ่ง และส่วนต่อมาเป็นส่วนของ นายจ้างบริษัทสมทบอีกหนึ่งส่วน สมทบ เท่าๆกันกับส่วนที่หนึ่งและส่วนที่สามส่วนสุดท้าย จะเป็นเงินสมทบจากทางรัฐบาลอีกหนึ่งส่วน รวมกันแล้วก็เป็นสามส่วนด้วยกัน ถึงแม้ว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ งวด ผู้ประกันตนจะส่งเงินสมทบต่อเนื่องก็ตาม จะส่งเงินสมทบไม่ต่อเนื่องก็ตาม จะเว้นช่วงส่งเงินสมทบก็ตาม แต่หากผู้ประกันตนส่งเงินสมทบไม่ถึงไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ งวด ผู้ประกันตนจะได้รับเป็นเงินบำเหน็จเป็นเงินก้อนเท่านั้น แต่ถ้าหากว่าผู้ประกันตนส่งเงินสมทบเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ งวดขึ้นไป ผู้ประกันตนจะได้รับเป็นเงินบำนาญชราภาพ ตามที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดขึ้นอยู่กับเงินเดือนเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับ และงวดเงินสมทบที่ผู้ประกันตนส่งเป็นหลัก ซึ่งเงินบำนาญชราภาพจะไม่เท่ากันนะครับ ก็เกิดประเด็นคำถามขึ้นมา หากเงินชราภาพไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนบำเหน็จชราภาพก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเงินบำนาญชราภาพรายเดือนตลอดชีวิตก็ตาม หากผู้ประกันตนไม่มีทายาทลำดับที่หนึ่ง ไม่มีทายาทสายตรงลำดับที่หนึ่ง ได้แก่ พ่อแม่ลูกสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย และก็ไม่มีทายาทลำดับที่สอง ป้าน้าอา ลุง น้อง หรือไม่มีใครสักคนตัวคนเดียว หากผู้ประกันตนมีเงินสมทบในประกันสังคมนะครับ ผู้ประกันตนเสียชีวิตลง เงินชราภาพตรงนี้จะตกเป็นเงินของกองทุน เงินของกองทุนประกันสังคมหรือไม่ บางคนเกิดคำถาม ขอตอบคำถามแบบนี้นะครับ หากไม่ได้เขียนเอกสารส่วนนี้ หากไม่ได้เขียนเอกสารส่งมอบเงินชราภาพส่วนนี้ที่ผู้ประกันตนจะได้รับ ตรงนี้ให้ใครนะครับ เงินชราภาพก็จะตก